สวัสดีมิตรรักแฟน Bleach Immortal Soul ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็อาจจากโทรศัพท์เช่นเคยนะเพราะว่ายังอยู่ต่างจังหวัดอยู่ยังไม่ได้กลับบ้านนะก็เอาคลิปคร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะอาจจะลงบ้างไม่ลงบ้างนะแล้วแต่วันเพราะว่าผมกลับ อาทิตย์หน้าเลยอันนี้อ่ะก็เอาจริงคลิปเนี่ยว่าจะลงตั้งแต่วันแรกที่มันเข้ามาแต่ว่าวันนี้วันที่2แล้วก็คือเนลมาเข้ามาน่าจะเมื่อวานนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะแล้วก็เอาจริงผมจัดไป7ดาวแล้วเรียบร้อยเลยก็คือกิจกรรมของเนลมานะก็ ส่วนตัวเนี่ยสุ่มไปแค่54ครั้งแล้วก็ไปทำการสุ่มอันอื่นตู้อื่นที่เป็น ตู้ 1.0 เพราะว่าจากที่ผมคำนวณมันได้เยอะกว่าเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะอ่ะเนลมาถ้าสมมติเราสุ่มไป100โล10โลมาได้5เศษอ่ะเท่ากับว่า100โลเนี่ยได้50 50บวกกล่องละ2 5อันก็60เศษอ่ะเท่ากับ100โลเนี่ยถ้าสุ่มตู้เนลมาได้ประมาณ60เศษแต่ว่าถ้าเรามาสุ่มทางด้านของตู้ 1.0 มันจะมีอยู่100อันเหมือนกันนะอ่ะอันนี้ได้5ได้10 15เป็น30นะ30 40 50 60 70เท่ากับว่า100โลเนี่ยเราได้หมด70เศษแดง70เศษแดงไม่รวมกับพวกเพชรแล้วก็เศษตัวละครอื่นๆที่อยู่ในตู้อีกเพราะฉะนั้นแล้วตู้ 1.0 เนี่ยค่อนข้างคุ้มกว่าแล้วก็ตู้มันรีน่าจะทุกๆ2หรือ3วันประมาณเนี้ยก็ใครที่มีโทเค็นครบ100โทเค็นเนี่ยผมแนะนำให้มาสุ่มตู้เนี่ยทุกครั้งที่มันรีหรือว่าก่อนที่มันจะรีอันนี้คือมันไม่ได้รีเป็นรายวันนะ มันรีประมาณ 2-3 วันประมาณนั้น 2-3 วันรีทีนึงก็พยายามมาสุ่มให้ครบเพราะว่ามันได้สีแดงค่อนข้างเยอะมากนะนี้อ่ะแล้วก็ตอนเนี้ย
何、
ID ผมเนี่ยไอเซนเนี่ยอยู่ที่4ดาวแดงแล้วก็เอาจริงเนี่ยมัน5ดาวแดงได้เศษอะครบ5ดาวแดงแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำแล้วก็เนลมาอยู่ที่7ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งตัวละครที่เป็น
驚くことはないだろう。
ตัวเข้ามาตามตู้อย่างเงี้ยผมแนะนำให้เอา7ดาวก่อนนี่แล้วเราก็เก็บเศษแดงไว้รอตัวละครถัดๆไปเพราะว่าต่อให้ เราจัดเป็น7ดาวแดง ตอนแรกเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ของรางวัลเพิ่มอยู่แล้วเพราะว่าของรางวัลมาสุดที่7ดาวเหลืองเพราะฉะนั้นแล้วก็แนะนำให้เป็นทางด้านของ7ดาวเหลืองก่อนแล้วก็เก็บเศษเนี่ยไว้รอเป็นทางด้านของอุนคิวร่าหรือไม่ก็ ซันหนุ่มหรือไม่ก็พวกตัวละครอื่นๆประมาณเนี้ยเอาของรางวัล ปลดดาบของรางวัลตามอัพดาวมันจะคุ้มกว่านะนี้อ่ะโอเค
何？
เนียวม้าตอนนี้อยู่ที่ 7ดาวนะตัวละครเป็นตัวละครสายหงแดง
ダンサドール・ベルデ。
ทักษะเป็นอันเนี้ยเป็นสายรองเท้าสายวิ่งอะไรพวกเนี้ยอ่ะแล้วก็ตอนนี้คืออัพค่อนข้างสุดอยู่เลเวล55ตันแล้วก็กรอบตันเลเวล skill 55ตันแล้วก็อาวุธ56ตันเท่าที่มันตันได้นะแล้วก็ พวกอัพดาวนี้ก็เป็น5ดาวหมดแล้วก็ปลุก ขั้นอ่ะ โอเคปลุก3ชิ้นเหลือ หน้ากากอันเนี้ยถ้าจำผิดมันบวก HP ก็ยังไม่เท่าไหร่เราเอาแค่นี้พอแล้วก็เดี๋ยวนี้เอาไปไต่หอซึ่งอันเอาไปไต่หอเราเป็นอันนี้ โซไอเซน อาจจะไม่ตรงสายแต่ว่าก็ใช้งานได้ แล้วก็อีกอันนึงใช้เป็นทางด้านของโซไอเซนเหมือนกัน เป็นโซไต่หอดีสุดก็คือขาดอีก เอาจริงผมสามารถทำเป็นขั้นสีทองได้ แต่ว่าเดี๋ยวรอซื้อจากตรงอันนี้ ซื้อเศษจากตรงนี้ อันนี้ก็คือมันถึงซื้อได้แล้ว แต่ว่ารอกิจกรรมใช้เพชร เพราะกิจกรรมใช้เพชรเพิ่งจะหมดไปประมาณนี้ก็เลย เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราแค่ประมาณนี้ก่อน
安心して。
ก็จัดไปเลยที่ 7 ดาวแล้วตัวละครเนี่ยแนะนำเลยนะ
命までは取らないわ。
ตัวละครเนลมาเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีมาก ใช้ไต่หอหลักได้ แล้วก็ใช้ไต่หอธาตุหอรองของตัวเองเนี่ยได้เช่นเดียวกัน แล้วก็พวก arena อะไรพวกนี้ก็เก่งเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นหอคอยเนี่ยใช้โซ อาชูล่าคู่กับโซไอเซนเนี่ย ulti ได้ turn แรกดูด damage แล้วก็เนลเนี่ยมันจะมีทางด้านของ damage เลือดไหลด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะทำ damage ค่อนข้างดีมาก เพราะว่า โซไอเซนที่มันดูด damage มาเนี่ยมันเพิ่ม damage ของการเลือดไหลด้วยประมาณเนี้ย ก็เลยจะแรงอ่ะเดี๋ยวไปลอง test ดู ว่าจะเป็นยังไง ตัวละครเดี๋ยวออก แล้วก็ โทเซนเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อันนี้ก่อนโทชิโร่ ที่จริงอยากเอาตัวอื่นลงอ่ะ อิจิโกะ ที่จริงเดี๋ยวผมต้องทำอิจิโกะมาแทนกับชุนซุย มันจะได้เป็นหอ3อัน แต่ว่าจริงๆเรามีหอของนิวอยู่นะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ผมจำได้ว่าเรามีหอนิวด้วยใช่ไหม อ่ะ หอระดับสูงน่าจะยังไม่เปิด ผมจำได้ว่านิวมันมีหอแยกของมันอีกใช่ไหมน่าจะยังไม่เปิดเวลน่าจะไม่ถึงอันนี้เอาไว้ก่อนอ่ะมาเดี๋ยวลองไปลอง test ทีมปกติแล้วกันเอาเป็นทีม นี้แหละมาลองดูว่าจะเป็นไง น่าจะผ่านชิวอยู่เลยอันนี้เอาจริงเนี่ยผมแทบไม่ได้เล่นแบบจริงจังเลยเนี่ยมาหลายวันมากๆตั้งแต่มา ต่างจังหวัด ก็คือไม่ว่างเล่นเลย ไปปาดไป เนวกระทืบไปหนึ่งที โอ้เขาให้ เป้าหมายหลักที่เนว ulti ใส่มันจะมีโอกาสติด stun ด้วยนะนี้ เดี๋ยว turn หน้าเนวน่าจะ ulti ได้อยู่นะ โดนตีหน่อยปะมันต้องโดนตีสักหน่อยนึงแหละ ไม่โดนเลย โดนปะ ไม่โดนโอเค ไม่เป็นไร เก็บชิวอยู่ด่านมันง่ายมันไม่อะไรอยู่แล้ว
安心して。
มาโอเคเนวทิมไปได้แค่ทีเดียวนะเนว
命までは取らない。
ulti ไปทีเดียวคือ damage แรงกว่าตัวละครอื่นดิดูดิ อันนี้คือทิมแค่ทีเดียวนะ damage เวอร์มากแล้วก็โซไม่ได้ตรงสายด้วย เดี๋ยวรอบนี้เล่นมือรอบเมื่อกี้มันกด auto ไว้ก่อนแล้วมันเปลี่ยนกระทันหันไม่ได้ มา เอาเป็นอันนี้ก่อน ผมว่าเป็นแผน A เลยเอาจริงเนี่ยเรา ให้ เนลมาถือคิวย่อยก็น่าจะดีกว่านะ โอเคตีไปก่อนแล้วก็ มาตัวนี้ ตีไป ตีไป ปั๊บก็ให้โอเค โป้ง แทง ฟัน ไม่โดนเนวอ้อเนวโดนอยู่นี่หว่านึกว่าแต่ไม่โดน โอเคเรา ulti ไหลได้อยู่มานิวน่าจะเก็บได้อยู่นะ
ランサドール・フェルデ。
damage เริ่มแรงแบบแรงเวอร์แล้ว
安心して。
ดู damage แค่ทีเดียวอ่ะดู
命までは取らないわ。
damage 64% โซไอเซนเนี่ย ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าลืมไปเนี่ย บอกก่อนเลยว่าโซไอเซนเนี่ยจำเป็นมากนะในการไต่หอ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไปทำเอาแล้วกันนะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของจากกิลหรือไม่ก็เติม VIP นะ เพราะว่าอันนี้มัน VP มันได้ค่อนข้างง่ายอ่ะ ต้องใช้คำว่า VP ได้ง่ายอ่ะ ปั๊บ นิวมัน เดี๋ยวนะดาบชนะเท้าเท้าชนะโล่ชนะสายโล่ ไอตัวล่างนี่น่าจะเป็นสายโล่ถ้าจำไม่ผิด
ランサドール・フェルデ。
เอาโดน stun ด้วย งานหยาบ นี่เผื่อใครไม่รู้นะ มันเป็น passive ของไอเซน ก็คือเมื่อไอเซนโดน damage เนี่ยมีโอกาสที่จะทำการ stun อีกฝั่ง แล้วโดนทั้งทีมเลยปะเนี่ย โดนใบด้วย สุดยอด very good เอาใหม่ มันป่วนดีนะไอเซน แต่ว่าเสียดายที่มันเป็นตัวละคร damage เดี่ยวนะ มันเลยแบบ ไม่มีประโยชน์ในการไต่หอ มีประโยชน์แค่ตอน กิจกรรม1-1แล้วก็
ランサドール・フェルデ。
เอาเศษไว้ทำโซแค่นั้นเลย อันนี้ ตีตัวบน นิวไม่โดนซีซีก็โอเคแล้ว
敵は
ที่เหลือก็ต้องโดน damage ก่อน หน่อยเดียวจริงๆ ไม่แดนสี่ เอ้าแล้วนิวโดนใบ ไม่แดนสี่ด้วยโดนใบด้วยสุดยอด โอเค ถ้าไม่ตายก็พอมีโอกาสอยู่ เอ้าโอเคเอาใหม่ก็ได้ อยากจีรู้นี่ก็ใบดีเหมือนกันนะ ต้อง ติด skill ย่อยเดี๋ยวแบบติด skill ย่อยดีกว่า แนวดี ขอติด skill ย่อย เอาจริงตอนเนี้ยองค์ประกอบในการ loop หอคอยเนี่ยมันขาดแค่งินแตงโม น่าจะตัวเดียวนะ เพราะว่าผมมีอิจิโกะล่ม เดี๋ยวอิจิโกะล่มอาจจะต้องเป็น6ดาว แต่ตอนนี้ปลุกตื่นอาวุธไปแล้วอะ น่าจะต้อง6ดาวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะปลุกตื่นไปแล้ว เหลืองินแตงโมปลุกตื่นอีกทีนึงซึ่งไม่แน่ใจว่ามันจะเข้ามาตอนไหนนะของกิจกรรมงินแตงโมเพราะว่ากิจกรรมของไอเซนพัทก็ยังไม่หมดเลยโอเคมาอันนี้ได้แล้ว กระทืบไป บึ้มโอ้ตัน2โอเคสวย
ランサドール・フェルデ。
โอ้เลย แล้วเนียวโดนอีกแก อีกฝั่งโดน stun รัวๆทีมเราก็โดนไม่หยุด โอเคเก็บได้1
敵は
ให้ไอเซนเป็นตัวแบกก่อนแล้วกัน ไปเลย เก็บได้อยู่
命をもらっておくとしようか。
ไอเซนน่าจะเก็บได้หมดอยู่ ด่านมันยังแบบไม่ได้เก่งมากอะไม่ต้องมีโซไอเซนก็ผ่านนะด่านประมาณ300กว่าเนี่ยผมว่าโซไอเซนเนี่ยอาจจะสักประมาณชั้น400หรืออะไรประมาณเนี้ย น่าจะต้องใช้ละน่าจะค่อนข้างจำเป็นแต่ว่าต้นเกมอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ผมอยากได้ skill ย่อย แต่เอาจริงด่านเนี้ย ต้องไปลุ้นลูเคียอีก เอาไปเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันต้องไปลุ้นลูเคียอีก เดี๋ยวเผื่อได้ skill ย่อยแล้วลูเคียทำ stun ใส่เราก็ยับ
ランサドール・フェルド。
มากระทืบโอเค stun หนึ่ง โนเอะน่าจะตายอยู่ โอเคสวย ที่เหลือก็ไม่โดน stun โอเคไม่โดน โอเคไม่ตาย เฮ้ย อ่าฮะเหลือแต่ไอเซน น่าจะไหวอยู่นะน่าจะเก็บได้อยู่ โอเค สวย นี่ขนาดไม่มีโซไอเซนแล้วเนี่ยสรุปแล้วคลิปนี้ใครเป็นตัวอวยของคลิปเนี่ย มาชั้น310ไอ้จริง310ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย สัก ส่วนมากด่านที่ยากมันน่าจะประมาณเลข5หรือไม่ก็อ๋อ310อีกฝั่งหนึ่งเปิดก่อนโอเค
旅し
ถ้ามันเปิดก่อนเราน่าจะต้องใช้เป็นทางด้านของป้าเลสึ เดี๋ยวนะ
ランサドール・フェルド。
เมื่อกี้ไม่ได้ดู เดี๋ยวใช้ป้าเลสึเป็นหลักแล้วก็ผมจำได้ว่ามันมีโซของตัวละคร
驚くことはない。
อะไรวะที่ เมื่อตายแล้วมันจะ ลด damage คู่ต่อสู้ เดี๋ยวนะผมขอ ดูคร่าวๆก่อน ไม่ใช่ soul event ผมจำได้ว่าไม่ใช่ soul event น่าจะเป็น soul อันนี้ปะ ฮานาทาโร่ไม่น่าจะใช่ฮานาทาโร่นี่น่าจะเป็นรถ fury ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น soul เนี่ยอูรูรุอ่ะ ที่โซก่อนวะไม่น่าใช่หรือไม่ใช่จินตะไม่ใช่ อิโนอุเอะ อิโนอุเอะ ผมว่าน่าเป็นโซอูรุรุ เออช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยไปทำอันนี้ทีนึงผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นโซของใครอ่ะจากนี้เดี๋ยวอันนี้ เอาใช้ของนี้ โอ้นี่ตัวเราไม่ได้ใส่โซเหรอเนี่ย แล้วก็อันนี้เอาเป็นโซอิจิโกะแล้วกัน ใส่โซอิจิโกะไปก่อน ผมจำโซตัวละครไม่ได้มันจะมีอยู่โซนหนึ่งอ่ะที่ เมื่อคนใส่ตายจะลด damage คู่ต่อสู้ประมาณนั้นถ้าจำไม่ผิดอันนี้เดี๋ยวเอาป้าที่สื่อลงไปลองเล่นดูก่อน เดี๋ยวส่วนเรื่องโซเดี๋ยวผมค่อยไปดูอีกทีหนึ่งผมลืม เอาเป็น อันนี้ แล้วก็ปู่ยามะน่าจะไม่จำเป็นเอานี้ไปแทน โอเคไป ต้องให้เนว ulti 2 turn มาปาดไป อันนี้ไม่น่าจะได้ หรือไม่ก็เอาป้าได้สื่อไว้แนวหลัง เพราะเดี๋ยวมันโดน skill โทเซนด้วยแล้วก็ skill อุราฮาระ อุราฮาระต้อง skill โดนแนวบนจะได้โดนป้าโทเซน ulti ใส่แนวหลังอีกโอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวรอดูก่อน อุราฮาระต้อง ulti แถวบน ไม่โดน เดี๋ยวรอโทเซนก่อนจิ้ม ไหวปะเนี่ย โอเคเดี๋ยวรอดู
ランサドール・ゼルド。
ไป บึ้มเขาให้ โอ้สองตัวไหลโอเค อ้าวชนะเฉยอ้าว <laughs> เอาป้าได้สื่อมาลงชนะเฉยเลยเผื่อใครรู้นะป้าได้สื่อเนี่ย passive ตอน6ดาวก็คือเมื่อป้าตายเนี่ยทีมหลังเราน่าจะตีแรงขึ้นนะแล้วก็ทีมหลังเราถึกขึ้นประมาณนี้ก็ต้องเอาไปใช้คู่กับโซที่ผมคิดอะแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่ามันโซชื่ออะไรอะ ลืมเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงโซเรื่องโซ อันนี้เอาเป็น ตอนแรกเราใช้ตัวอะไรวะโทชิโร่ใช่ไหม โทชิโร่ทำ CC ได้โอเค โอเคเอาทีมเดิม เอ๊ะตอนแรกนึกว่าแต่มันจะเอาจริง <laughs> เอาจริงตัวละครผมอะมันน่าจะเหนือกว่าด่านไปนั่นแหละเพราะว่ามัน ตัวละครมันเก่งเก่งกว่าด่านอยู่แล้วตอนเนี้ย ผมดองไว้สักพักหนึ่งแล้วอะไม่ได้ตีสักที มัวแต่มาธุระนะไม่ว่างสักที ด่านเลยแบบอาจจะดูง่ายนะแต่ว่าบางคนเนี่ยน่าจะตีค่อนข้างนานอยู่นะเอาจริงด่านมันอาจจะไม่ยากแต่ว่าต้องใช้ดวงในการรีด่านค่อนข้างเยอะหน่อยประมาณเนี้ยอันนี้ตีนี้แล้วกัน อ๋อตัวหนึ่งตายโอเคต้องตีตัวล่างก่อน โอเคเกือบตายก็ไม่ตายเลย
はい。
มา อันนี้ชิวๆอ่ะ บึ้มโอ้ เฮ้ยกำลังจะบอกชิวๆเลยมาเนวกระทืบน่าจะตายอยู่นะทีเดียว
ランサドール・ゼルド。
บึ้มเขาให้
安心。
เป็นล้านอยู่นะ
命までは取らない。
58% นี่แหละใส่โซ ไอเซนแล้ว damage มันแบบทวีคูณแบบมหาศาลมาก เดี๋ยวด่านสุดท้ายแล้วกันเอาเป็นด่านสุดท้ายเดี๋ยวค่อย มาตีด่านอื่นต่อ วันนี้เอาคลิปนี้เอาด่านสุดท้ายพอแล้วก็เพิ่มเข้าให้ stun 1 freeze 1
ランサドール・ゼルド。
บึ้มเข้าให้แล้วก็โอเคตัวบน ไป ไปไปโอเค ชิวๆชิวๆบึ้ม
ならば仕方あるまい。
มา อ้าว โอ้นิวไม่ได้ สวยละ
命をもらっておくとしようか。
ไม่สวยหรอกไอเซนเก็บได้หมดอยู่ดีอะชิวๆถ้าเอาจริงนะ ส่วนตัวนะ ผมว่าถ้าผม ไม่ได้ทำคลิป
安心し、
test ตัวละครเนี่ยผมน่าจะให้ไอเซนเนี่ยแบกรัวๆเลยนะสำหรับหอคอย
命までは取らない。
เพราะว่าผมมองว่ามันเป็นตัวละครที่ดีแล้วก็ ไอเซนร่างพัดเนี่ย มันเป็นตัวละครสายเสือขาวใช่ไหมเวลามันฆ่าศัตรูได้เนี่ย skill มันจะไหล มันจะมีโอกาสที่ skill เนี่ยได้ต่อเนื่อง turn นึงเนี่ยสามารถตีได้ประมาณ 2-3 ครั้งประมาณเนี้ยก็เลยคิดว่าถ้าให้แบกจริงๆนะ ผมว่าไอเซนเนี่ยค่อนข้างดีของตอนนี้ ต้องใช้คำว่าของตอนนี้นะ
何、
damage มันอาจจะ
驚くことはないだろう。
ไม่ได้ถึงขั้นแรงที่สุด ถ้าเอาตัวละครไต่หอที่ผมคิดว่าดีที่สุดนะ แต่ว่าตอนนั้นไอเซนตอนนั้นของเซิร์ฟไทยเรามันมาหลังเนาะก็เลยแบบว่าไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะเก่งสุดหรือเปล่านะ ก็คือมีไอเซนคริสต์มาส เบคุยะเนี่ยสามารถ ulti ได้ค่อนข้างหลายรอบหน่อยอันนี้อ่ะแล้วก็ไอเซนคริสต์มาสแล้วก็ทางด้านของซุยฟงเนี่ยจะเป็นเหมือนกับของ เนลม้าที่ ulti แล้วมันจะมีทางด้านของเลือดไหลด้วย มันจะเป็นเหมือน damage 2ต่อ damage จาก skill แล้วก็ damage จากเลือดไหลอีกค่อนข้างดีมาก แล้วก็ไอเซนเนี่ยเป็นตัวละคร สาย damage ที่ ulti และแรงถ้าจำไม่ผิดนะมันมีบวก damage มีอะไรเพิ่มขึ้นสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้นะนี้อ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับทางด้านของคลิปวันนี้นะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเอาเป็น อะไรก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงแล้วกันนะ เพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าจะว่างอัดลงวันไหนอีกทีนึงนะนี้อ่ะโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะ ก็ใครดูถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye ครับผม